สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมคุณอากรเกมเมอร์นะครับ ก็ผมจะทำคลิป Minecraft เป็นการแจกนะครับ Minecraft ศูนย์จุดสิบห้า นะครับ Build สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟิกมันจะเป็นยังไง มีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม มาดูกันครับ โอเค นี่ เป็นแบบนี้ อุ๊ย อะไร เห็นชื่อ อ๋อ ไม่ใช่ ว่ามีคนเข้ามาเล่นด้วย อือหือ อยู่บนเกาะลาว บาย เดี๋ยวว่ายไปเกาะหนึ่ง โอเค แป๊บหนึ่งครับ ยอดโอเคครับว่ายมาถึงฝั่งนี้แล้วครับ โอ้โอ้เอ้า เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 อันไหนมันแผ่นดินกันแน่ เอาอันนี้ไม่ใช่แผ่นดิน แสดงว่าแผ่นดินอยู่ไหนเนี่ย โอ้แผ่นดินอยู่นู่น แล้วดูว่ายมาซะ โอเค ตัดต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ว่ายมาถึงแล้วครับ แต่มันยังไม่ใช่ครับ มันอาจจะเป็นฝั่งนู้น โอ้ย ว่ายอีกนานเลย เดี๋ยวนี้จะไม่ตัดแล้ว โอเค ยาวๆครับ อื้อหือ ก็คลิปนี้จะทำเป็นคลิปแจกนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใต้ล่างเลยนะครับ ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ล่าง ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวมาดูของกัน มีของอะไรเพิ่มมาบ้าง อือหือ โอ้ ผมก็เบอร์ มาเล่นภาคมีพลังชีวิต จะให้มีของ โอเค เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับ โอเคมาแล้ว เขาบอกว่าภาคนี้ขี่ม้าได้ ไม่รู้จะขี่ได้จริงๆเปล่า อันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มมาครับ ดูจากสภาพแล้ว น่าจะไม่มี อันนี้ก็ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเพิ่มมา เดี๋ยวเราจะลองไข่ทุกใบเลย ก็จะมีไข่มาอยู่อันนี้ไข่อะไรเข้ามาใหม่ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ อีไข่แม่มด เฮ้ย มีแม่มดแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย มีแม่มดด้วย เพิ่งจะรู้ เฮ้ย นี่ไข่อะไร สีแดง ไข่กระต่าย อ๋อ กระต่ายมีเยอะ มี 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 มีอำนาจกระต่าย หรือไข่แปลกๆก่อน มีไข่อะไรเพิ่มขึ้นมาอีก ไข่ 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 ไม่มี มีแค่สองใบเนี้ย อืม ไปไหนเพิ่มมาเลยเหรอ ไข่ซอมบี้ ไข่ซอมบี้ เออ ไม่มีครับ อันนี้ไข่แมงมุมใช่ปะวะ ดูดิ นั่นไงแมงมุม แต่ผมชอบแมงมุมอะไร ถูก ตัวนี้ครับ มีอะไรเพิ่มขึ้นมามั่ง อืม น่าจะไม่มีนะ อืม ต้องดูให้ครบครับ อืม ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย จบ ไม่มีเพิ่มอะไรเลยอะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แต่มีไข่แม่มดนะครับ ที่เพิ่มมา โอเค ผมชอบมากแม่มด อุ้ยแม่มดถืออุ้ยเมื่อกี้มันถืออะไรอะ มานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละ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  แม่มดถืออะไรนี่แหละนี่แหละกินน้ำยากินน้ำยานี่แน่โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวลิงก์อยู่ด้านล่างครับไปโหลดกันได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับและขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กดติดตามกับ subscribe มันก็เหมือนกันเลยวะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe หรือกดติดตามนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย